ถ้าพูดถึงการตลาดออนไลน์ในปัจจุบันถือว่าเป็นตลาดที่ทุกคนควรรู้และต้องตามให้ทัน ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงการตลาดออนไลน์ สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะคะ ทำธุรกิจให้ปังดังข้ามปีอยากขายดีต้องรู้ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและสาระดีๆค่ะ ห้า สูตรสำเร็จสร้างยอดขายออนไลน์ เปิดหน้าร้านออนไลน์ ใส่ใจเรื่องแบรนด์ วางแผนเรื่องการสื่อสาร ทำการตลาดผ่านโฆษณา และนำข้อมูลมาวัดผลความสำเร็จค่ะ หนึ่ง เปิดหน้าร้านออนไลน์ เป็นสิ่งที่ธุรกิจออนไลน์ต้องทำเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการของบริษัท จะช่วยให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจซื้อได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ โดยปกติแล้วธุรกิจเนี่ยสามารถเลือกประเภทหน้าร้านออนไลน์หลักๆอยู่ด้วยกัน สาม ทางเลือก ได้แก่ การสร้างเว็บไซต์เป็นของตัวเอง การเปิดหน้าร้านขายสินค้าผ่านเว็บไซต์ e-commerce ที่ได้รับความนิยมในไทยได้แก่ Shopee Lazada เจ ดี Central เป็นต้นค่ะ การเปิดร้านขายสินค้าผ่านโซเชียลมีเดียที่มีการพัฒนาฟีเจอร์ต่างๆ เพื่อมารองรับเทรนด์การตลาดออนไลน์ สองพันยี่สิบเอ็ด ได้แก่ Facebook Shop Instagram Shopping ไลน์ My Shop เป็นต้นค่ะ สอง ใส่ใจเรื่องแบรนด์ การกำหนดเอกลักษณ์ของแบรนด์หรือ Corporate Identity ก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับธุรกิจค่ะ เพราะจะเป็นการสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งขันนะคะ สร้างจุดเด่นให้มีความน่าสนใจ การส่งเสริม branding ที่ดีเริ่มต้นง่ายๆค่ะ ด้วยการกำหนดสิ่งต่างๆเหล่านี้ ออกแบบโลโก้ สร้างเทมเพลตสำหรับธุรกิจ ใจความสำคัญในการสื่อสาร และอารมณ์และแนวทางค่ะ สาม วางแผนการสื่อสาร การทำคอนเทนต์ต้องมีทั้งศาสตร์และศิลป์ โดยแนวคิดของคนทำคอนเทนต์ที่สำคัญที่สุด คือต้องเล่าในสิ่งที่ลูกค้าอยากฟัง แต่ยังสื่อสารใจความสำคัญของธุรกิจได้ หากทำได้แบบนี้การทำคอนเทนต์ก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ขั้นตอนง่ายๆนะคะสำหรับคนที่อยากทำคอนเทนต์ ศึกษาลูกค้า ทราบความต้องการของลูกค้าและพฤติกรรมของลูกค้า เลือกช่องทางสำหรับเผยแพร่ เมื่อเลือกช่องทางได้แล้วนะคะ ให้ศึกษาข้อกำหนดต่างๆ เกี่ยวกับการสื่อสาร สุดท้ายวัดผลและปรับปรุง ทุกครั้งเมื่อมีการสื่อสารออกไป ต้องวัดผลโดยการเก็บข้อมูลเพื่อนำมาวิเคราะห์ เปรียบเทียบกับสิ่งที่เคยทำไปแล้ว เพื่อที่จะได้รู้ว่าคอนเทนต์ไหนได้รับผลตอบรับดีที่สุดค่ะ สี่ ทำการตลาดผ่านโฆษณา ในปีนี้นะคะ เทรนด์การตลาดออนไลน์ สองพันยี่สิบเอ็ด จะดูเดือดมากขึ้น ในเรื่องของการโฆษณา เราต้องมีความรู้ในเรื่องของการโฆษณาเชิงลึกด้วยค่ะ เพื่อหาแคมเปญโฆษณาที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมตลอดปีที่ผ่านมา และจะยังคงเป็นกระแสอยู่ในปีหน้าได้แก่ Facebook Ad แพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายคนไทยกว่า ห้าสิบห้า ล้านคน ไลน์ Timeline Ad ช่องทางทำโฆษณาน้องใหม่เข้าถึงคนไทยกว่า สี่สิบเจ็ด ล้านคนผ่าน Timeline Google Ad นำเสนอเว็บไซต์ของคนที่หน้าผลการค้นหาเข้าถึงลูกค้าด้วยคีย์เวิร์ดที่เกี่ยวข้องกับสินค้าหรือบริการ YouTube Ad โปรโมทคอนเทนต์วิดีโอที่คุณมีนะคะ เพิ่มยอดวิววิดีโอสร้างกระแสได้ชั่วข้ามคืนค่ะ Twitter Ad โฆษณาในตลาดแห่งใหม่ กลุ่มเป้าหมายวัยรุ่นวัยทำงาน เหมาะสำหรับการเปิดตัวสินค้าใหม่ๆ TikTok Ad แพลตฟอร์มวิดีโอสั้นๆ ที่เน้นความสร้างสรรค์ทำโฆษณาคลิปสั้นๆ ได้ดีทีเดียวค่ะ ห้า นำข้อมูลมาวัดผลความสำเร็จผ่านเครื่องมือ Analytics เพื่อที่จะได้รู้ว่าธุรกิจของคุณเนี่ยอยู่ในขั้นไหน และต้องหาวิธีขยายธุรกิจให้เติบโตขึ้นได้อย่างถูกต้องเหมาะสม Google Analytics เป็นเครื่องมือที่ได้รับความนิยมมาก เพราะเป็นเครื่องมือที่ใช้งานได้ฟรี แถมยังมีข้อมูลให้ดูหลายส่วนดังนี้ค่ะ Audience Report ดูข้อมูลประชากรศาสตร์ เช่น เพศ อายุ ที่อยู่อาศัย หรืออุปกรณ์สื่อสารที่ใช้ ความสนใจ เป็นข้อมูลของผู้ที่เข้าชมเว็บไซต์ค่ะ Acquisition Report ดูช่องทางที่พาให้คนเข้ามาชมเว็บไซต์เรา เพื่อที่จะได้ไปกำหนดงบประมาณได้ถูกต้อง เช่น จำนวนคนเข้าเว็บไซต์จาก Google Ads Facebook Instagram เป็นต้น Behavior Report ดูพฤติกรรมของคนที่เข้ามาในเว็บไซต์นะคะว่าเข้าไปที่หน้าไหนบ้าง เปิดไปกี่หน้า ปิดที่หน้าไหนแล้วใช้เวลานานเท่าไหร่ Conversion Report สามารถตรวจสอบยอดขาย ดู Conversion Funnel ได้ Real Time Report ดู Report ทั้งหมดแบบปัจจุบันทันด่วนได้ด้วยค่ะ สรุป ห้า สูตรสำเร็จสร้างยอดขายออนไลน์ เปิดหน้าร้านออนไลน์ ใส่ใจเรื่องแบรนด์ การวางแผนสื่อสาร ทำการตลาดผ่านโฆษณา และนำข้อมูลมาวัดผลความสำเร็จค่ะ ทั้งหมดนี้คือการทำการตลาดออนไลน์และเทรนด์การตลาดออนไลน์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ควรรู้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเจ้าของธุรกิจ หรือผู้ที่ทำงานสายงานด้าน marketing กันนะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และสาระดีๆ ด้านอีเวนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ